ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่ คืนเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ แต่ที่ค้างในความรู้สึก ว่าลึกๆเธอคิดยังไง รัก เธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน อะไร อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถามกลัวว่าเธอเปลี่ยนไป จะไม่ถามยังดีเสียกว่า เพราะฉันรู้ทางเราทางกัน กลัวคำนั้น อาจทำร้ายหัวใจ อะไร อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถามกลัวรักมันไม่ไหว รู้จักเพลงนี้กันบ้างไหม อะไร ใครชื่นใจขึ้นมาหน่อย น้องคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถามกลัวรักมันไม่ไหว ส วัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลดไฟมอไซค์ตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะ ผมมองไม่เห็นทุกคนเลยฮะ เดี๋ยวขออนุญาตจำหน้าทุกคนไว้นิดนึงว่าเดี๋ยวเกิดมาชาติหน้าเราต้องมาเจอกันอีกนะฮะ วันนี้เป็นวันที่เราได้มาร่วมกัน สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับ ตามปณิธานของวชิระ วชิระพยาบาลบ้าง พอพูดอะไรเป็นงานเป็นการลิ้นจะพันกันมั่วซั่วไปหมดเลยยังไงผมถือว่า เรียนมาสายเดียวกันแล้วกันนะฮะผม คนไม่ค่อยรู้ วชิระพยาบาลก็จะเป็นหมอเป็นพยาบาลผมเรียนเทคนิคการจับแพทย์มาครับ เป็นสายๆใกล้ๆกันเนี่ยแหละฮะ เป็นเป็นเอกจับแพทย์ชายด้วยครับ อันตรายนิดนึง อ่ะ ในวันนี้ที่มานี่ข้างหลังยังมีน้องๆอีกหลายคนเลยครับเมื่อกี้ เป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงแล้วรู้สึกปลื้มใจมีป้ายไฟด้วยนะฮะ ถึงแม้ไม่ใช่ป้ายไฟของผมเองก็ตาม เออ มันรู้สึกใจมันใจมันพองขึ้นมาเลยว่าเวลาร้องเพลงก็มีป้ายไฟขึ้นมาอย่างนี้ อืม ผมชื่อไบรท์ก็ได้ครับ เออแต่ชื่อเนทก็ยังได้ครับมี มี นี่น้องอะไรครับ B B N ฮะ อ๋อไปเขาเป็นแฟนกันเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย ถึงว่าเห็นจับมือจับอะไรกันนะ แล้วก็นึกว่าเพื่อนแล้วก็จับนึกว่าจับกันแบบเพื่อน เป็นแฟนกันโอเค งั้นไม่งั้นไม่แปลกแล้ว อ่า แหมจิ้นกันใหญ่เลยจิ้นกันใหญ่เลย ขออนุญาตน้องเพลงได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไบรท์กับน้องเนสจะได้ขึ้นมา พี่จะได้รีบลงไว้ นะ แล้วเพลงต่อไปครับเป็นหนึ่งบทเพลงเพลงจากอัลบั้มใหม่เพลงเมื่อสักครู่อยากรู้แต่ไม่อยากถามนะครับเลือกมาให้เป็นเพลงแรกเพราะว่า จะได้แน่ใจกันได้ว่าถ้าใครที่ไม่รู้จักเพลงเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะมีเพลงไหนรู้จักแล้วล่ะครับ จะไปเข้าห้องน้ำไปอะไรก่อนตอนนี้ได้นะ อ่ะเพลงต่อไปครับ เพลงนี้หนึ่งเพลงครับเพลงช้าๆชื่อเพลงว่ายิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำครับ จะเกิดอะไรพรุ่งนี้ฉันเองไม่รู้สักอย่าง ชีวิตมันมีตัวแปร หลากหลายเหลือเกิน จะออกไปเจอสิ่งไหนเมื่อไร ส่งผลยังไง ไม่รู้อะไรสักอย่างเลย เช้าวันใหม่พรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่กับเธอข้างเธอได้นานเท่าไร และไม่รู้ว่าฟ้ากำหนดทางเดินฉันไร ยิ่งฉันไม่รู้วันนี้ฉันยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ ฉันจะรักให้มากที่สุดสุดแรงกำลังกายใจ ยิ่งไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไร ก็ยิ่งทำให้ฉันเข้าใจ ว่าจะทำวันนี้ฉันไร จะขอทำทุกอย่าง เพื่อเธอ จะผ่านประตูไปเจอเรื่องราวดีร้ายยังไง ไม่รู้อะไรรออยู่เลยถ้าเราปล่อยมือกัน ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่กับเธอข้างเธอได้นานเท่าไร และไม่รู้ว่าฟ้ากำหนดทางเดินฉันไร ยิ่งฉันไม่รู้วันนี้ฉันยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ ฉันจะรักให้มากที่สุดสุดแรงกำลังกายใจ ยิ่งไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไร ก็ยิ่งทำให้ฉันเข้าใจ ว่าจะทำวันนี้ฉันไร จะขอทำทุกอย่างเพื่อเธอ ขอใช้ทุกวินาทีตรงนี้ ขอใช้ลมหายใจ เพื่อเธอ แต่ละวันที่เราอยู่ด้วยกันจะทำมันให้เหมือนเหมือนวันสุดท้าย ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่กับเธอข้างเธอนานเท่าไร และไม่รู้ว่าฟ้ากำหนดทางเดินฉันไร ยิ่งฉันไม่ นี้ฉันยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ ฉันจะรักให้มากที่สุดสุดแรงกำลังกายใจ ยังไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไร ก็ยังทำให้ฉันเข้าใจ ว่าจะทำวันนี้เช่นไร จะขอทำทุกอย่างเพื่อเธอ คำเลยลูก ครับ คำได้จังหวะพอดีเลยนะลูกนะ ยิ่งไม่รู้ยิ่งทำครับหนึ่งบทเพลงที่ เลือกมาให้ฟังกันในวันนี้นะครับเป็นเพลงที่ ถูกเขียนด้วยความตั้งใจของของของผมเองแล้วก็ของทีมงานทั้งหมดนะครับว่าจริงๆแล้วเราอยู่บนโลกใบนี้โดยที่เราไม่รู้ว่า เรามีระเบิดเวลาของตัวเองไม่รู้ว่าระเบิดเวลานั้นมันจะหยุดลงเมื่อไหร่นะครับแล้วก็อีกในหนึ่งก็คือคนที่อยู่รอบข้างเราคนที่เรารัก เขาก็มีระเบิดเวลาเป็นของเขาเองเหมือนกันนะครับในวันนี้ที่ยังรักกันได้และยังมีเวลายังมีโอกาสทำมันให้ดีที่สุดครับอันนี้คือปณิธานของเพลงเพลงนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้มีโอกาส ขอบคุณมากครับ เช่นเช่นเดียวกับวชิระพยาบาลไม่ ทำไมผมทำไมผมพูดแล้วลิ้นต้องพันนะ วชิระพยาบาลนะครับก็เกิดขึ้นจากความรักความศรัทธานะครับก็ ในหลวงรัชกาลที่หก จริงๆแล้ว ที่สร้างที่นี่นะครับตอนแรก ด้วยความที่ ธรรมดาในรัชกาลจะต้องมีการสร้างวัดประจำรัชกาลทุกครั้งแต่พอถึงรัชกาลที่หกรัชกาลที่หกรู้สึกว่าเรามีอารามหลวงเนี่ยเยอะมากใน ในพระนครพวกเรานะครับท่านก็เปลี่ยนมาสร้างเป็นโรงพยาบาลซึ่งก็โดยปณิธานที่ดี ก็ทำให้เราได้มีโอกาสมีโรงพยาบาลที่ดีมีผลิตบุคลากรที่ดีเพื่อเป็น แรงขับดันผลักดัน วิวัฒนาการของการแพทย์ไทยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับวชิรพยาบาลนะครับ ขอบคุณมากครับ หนึ่งเพลงสุดท้ายผมยังไม่เห็นหน้าทุกคนก็ไฟนี่แรงจริงครับ ไฟตรงนี้เหมือนเหมือนผมรู้สึกว่าเออ ผมหลับหลับตาเวลาหลับตาร้องเพลงรู้สึกเหมือนมีรถมอเตอร์ไซค์สวนมาอยู่ตลอดเวลา มันทะลุเปลือกตาเข้าใจไหมหลับตาร้องเพลงมันจะทะลุเนี่ยผมยังเห็นตรงนี้เลยเนี่ย คำอะไรลูก อ่ะอ่านี่อันนี้ก็นี้อันนี้เรียกว่าชดอันนี้ปิดแล้ว มันเบาไม่ได้โอเคเพลงต่อไปครับเพลงนี้จากอัลบั้มใหม่เหมือนกันครับใครที่ชื่นชอบยังไงก็หาซื้อกันได้ตามแผงเทปทั่วไปนะครับเซเว่นเซเว่นก็มีแต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับใครมี thumb drive เอามาครับมันจุ๊บคอมผม ขายกันเป็นเพลงอันนี้ขายตรงขายตรง เออ น้องไบร์ทน้องเนสอะไรก็จุ๊บจากคอมผมได้เหมือนกันนะฮะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ส่วนตัวของผมก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟร์แชร์ ดอท คอม นะฮะ สังคมแห่งการแบ่งปัน เขาเขียนไว้หัวเว็บไว้อย่างนี้เลยสังคมแห่งการแบ่งปัน ก่อนจะแบ่งถามกูก่อนไหม ไม่แบ่งกันแล้วขอบคุณมากครับโอ้ยอุตส่าห์อัพโหลดให้ไอ้คนร้องกันอยู่นี่ ขับรถไปไปร้องคนอัดกีตาร์นู่นนี่นั่นนี่นั่นนู่น ขอบคุณมากกับไปขอบคุณกับ ในเว็บไซต์ยังไง ในวันนี้เราได้มาเจอกันนะครับคาดหวังอย่างเดียวว่าถ้าชื่นชอบซื้อของจริงกันเนาะ ที่ขำนี่คืออะไร โหลดเป็นประจำใช่ไหมล่ะ พี่คะโฟร์แชร์หนูไม่เคยโหลดจริงๆของหนูต้อง BitTorrent ตัวปล่อยด้วย อ่ะเพลงต่อไปครับสุดท้ายจากผมในวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ คงได้มีโอกาส ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่นอนในความไม่แน่นอน คือรักแท้จริง จากใจของเธอ ไม่ได้ตั้งตัวเลย กับชีวิตที่มันไม่มีหลักประกันอะไรแน่นอนฉันเห็นทุกทุกอย่างเปลี่ยนไปง่ายได้ กับสิ่งหนึ่งเป็นความโชคดีที่มีเธอ ข้างกาย มันพอพิสูจน์ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันที่ดีก็ไม่มั่วเลยตอนนี้มั่ว ทุกข์ก็ยังอยู่ จะมีอะไรก็ไม่เท่ามีเธอ ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่นอนในความไม่แน่นอน ที่ฉันได้เจอ ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่ใจในความไม่แน่นอน คือรักแท้จริงจากใจของเธอ กับลมฝนจะมาหรือไปไม่เคยมีอะไรแน่นอนใช้ชีวิตเดินอยู่บนความผันแปร แต่ดูเหมือนว่ายังโชคดีที่มีเธอมาคอยเลี้ยวแล ฉันขอพิสูจน์ว่ารักเธอนั้นมีจริงวันดีๆก็ไม่ห่างวันที่ทุกข์ก็ยังอยู่ จะมีอะไรก็ไม่ต้องมีเธอ ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่นอนในความไม่แน่นอน ที่ฉันได้เจอ ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่ใจในความไม่แน่นอน คือรักแท้จริงจากใจของเธอ Oh, oh, yeah. No, yeah. Oh, no, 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 yeah. ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่นอนในความไม่แน่นอน ที่ฉันได้เจอ ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ ที่แน่ใจในความไม่แน่นอน คือรักแท้จริงจากใจของเธอ คือรักแท้จริง จากใจของเธอ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณวชิระพยาบาลด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับ คงจากไปเลยนะครับ เตรียมพร้อมกันแล้วหรือยังฮะ ป้ายไฟที่มีนะครับ เตรียมส่องแสงสว่างให้ทั่วฟ้า Miss and Bright ไปอย่างเงียบๆเพราะไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาก่อนนะฮะ แต่ก่อนจะไปเงียบๆ